ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 31 ธันวาคมนะครับเนาะ วันสิ้นปี ปี 63 กลับมาเยี่ยมบ้านครับพี่น้อง หนาวคัก เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางหลังบ้านนะครับว่า ความหนาวทั้งลมพร้อมสิเป็นจั่งใด นำมาครับพี่น้อง
ได้หลอดไฟใส่บิน เอาไปห้อยใส่บ่อนแดดเนาะ
พู้นครับ คือมาหลังบ้านเลยเสียงลมตึงๆ เสียงลมตึงๆ แล้ว โอ้ย 8 โมงกว่าเด้อครับพี่น้องนี่ ลมแฮงพร้อม พู้น สิหว่าง 22 23 นี่แหละครับ ความเย็นความหนาว โอ้ย หนาวหนาวครับพี่น้อง นี่บรรยากาศหลังบ้านครับ โอ้ย ลมแฮง หนาว ครับ บรรยากาศ หาดทราย ริมโขงคุมื้อสิเป็นเขื่อนครับพี่น้อง เขื่อนคอนกรีตแล้ว กันริมตลิ่งทรุดนะ บาดนี้ผมสิพาไปเบิ่งถ้ำพญานาคนะครับเนาะ อยู่ใกล้ๆ หลังบ้านผมนี่แหละ เป็นนิมิตปั้นรูปขึ้นมาเกี่ยวต้นมะขามอายุ 200 ปีครับพี่น้อง เป็นพญานาคเจ็ดเศียร ห่างจากหลังบ้านผมประมาณ 50 เมตรนี่นะครับ พู้นทางลาวแฮ่ง ฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นประเทศลาวเด้อครับพี่น้อง พู้นน่ะ คือสิหนาวคักคือกัน นำมาครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ถ้ำพญานาค หรือเป็นว่าทางลง น้ำของพญานาค นะครับ ถ้ำพญานาค เคยเห็นลูกศรชี้ไปก็สิอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้ำพญานาคเพิ่นว่า ตรงลงไปนี่ อยู่ในแม่น้ำโขง โอ้ยลมตลอดเลยครับพี่น้องนี่ครับมาเบิ่งเด้อบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็น รูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรเกี่ยวต้นมะขามอายุ200 ปี ใหญ่ เดี๋ยวมันหาคนไปพี่น้อง ขอเบิ่งทางในนะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุ ขออนุญาตบาดคำเด้อพ่อปู่พญานาค ผู้ขอถ่ายทำวิดีโอ เพื่อเผยแผ่ให้ผู้คนได้รับรู้สาธุสาธุสาธุ นี่ครับ อันนี้เป็นหินศักดิ์สิทธิ์อยู่หน้าเอิกเพิ่นครับ เชื่อว่าคันเอาหน้าผากมาแตะตรงหินนี่นะ อาราธนาอธิษฐานขอเพิ่นได้ทุกสิ่งอย่าง ผมก็สิลองแตะเบิ่งจั่งใด ครับเบิ่งสำรวจเรื่อยๆนะครับเนาะ ใต้ท้องมันก็สิมี เพชรนิลจินดาครับ โอ้ย ใหญ่อลังการครับพี่น้องอู้เกี่ยวต้นมะขามมันก็เทิงๆครับ เบิ่งเด้อพี่น้องต้นมะขามใหญ่บ่ใหญ่ หาคนโอบพู้นล่ะครับ พู้นสุดๆ นี่เพิ่นก็เฮ็ดถ้ำจำลองไว้ครับพี่น้อง ถ้ำจำลองถ้ำพญานาคจำลอง เฮ้ยลมแรงครับพี่น้อง หนาวก็หนาวลมก็แรง โอ้ คักๆๆบรรยากาศดีครับพี่น้อง ปู่เพิ่น เป็น ศาลเจ้าพ่อพญานาคราชแห่งเมืองเขมราฐธานีครับ ณ วัดโพธิ์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ แฟนคลับ หรือพี่น้อง ทั้งหลายที่ติดตามนะครับ มีโอกาสมาอำเภอเขมราฐก็แวะมานมัสการท่าน โอ้ลมครับพี่น้องลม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 แรงครับ ทั้งหนาวทั้งลม เสียงลมครับ โอ้ยเป็นต้นขามเลย โอ้ลมครับพี่น้อง ลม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  ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ บิลลี่ กะท้อน ชาแนล ครับ มีผ้าส้ม ถ้ำพญานาคอำเภอเขมราฐ สาธุสาธุสาธุ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ